อยากจะรู้ใช่ไหมว่าเครื่องแต่ละตัวต่างกันยังไงและมิมชอบตัวไหนสุดเดี๋ยวมิมจะมาให้ดูอ่ะอันนี้คือ station ของมิมนะ อันนี้ก็คือถ่ายแบบ real ๆนะไม่ได้จัดเจิดอะไรนะเดี๋ยวมิมจะมาอธิบายให้ฟังเครื่องตัวนี้เป็นตัวแรกนี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่พอตอนที่ใช้ใช่ไหมก็เสียบเข็มไปข้างหน้าแบบนี้ตัวนี้ก็จะเบาที่สุดมิมรู้สึกว่าตัวนี้จะเบาสุดไม่มีแล้วตัวนี้น่าจะเบาที่สุดแล้วก็เล็กที่สุดชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มนะทุกเครื่องอ่ะมันชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มทั้งนั้นแหละมันคล้ายๆกันแล้วก็ใช้ได้นานเหมือนกันเนื้องานก็ดีตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ตัวนี้ที่มิมชอบใช้อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวอันดับหนึ่งที่มิมชอบใช้นะแล้วก็ลองมาเป็นตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ไฟมันแรงด้วยอีกอย่างหนึ่งมิมชอบใช้ไฟแรงๆนะบางทีแล้วแต่บางครั้งนะบางครั้งก็ใช้ไฟแรงบางครั้งก็ใช้ไฟเบาส่วนตัวนี้นะมิมชอบเป็นอันดับสองเพราะว่ามันใช้งานแล้วมันนุ่มพอตอนที่ลงงงลงเงาอะไรเงี้ยมันนุ่มแล้วก็เครื่องมันมันใช้งานสบายอ่ะมันไม่ได้หนักอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่อันนี้นะเป็นอันดับสองที่มิมชอบอันนี้เป็นอันดับสามที่มิมชอบตัวนี้คือมันจะแน่นมากแบบลงเส้นลงเงาอะไรอย่างเงี้ยมันจะแน่นมากแต่ว่าที่มิมไม่ค่อยใช้อะมันเป็นเพราะว่ามันหนักมันหนักนิดนึงมิมไม่ค่อยใช้เครื่องตัวที่มันหนักๆแต่ว่ามิมชอบเนื้องานที่ได้ออกมานะเนื้องานดีเลยแหละแต่มันหนักนิดนึงมิมจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะว่ามิมเมื่อยมือแขนมิมเล็กมากแบบว่าถ้าให้มาถือเครื่องหนักๆนานๆอ่ะอาจจะไม่ถนัดสำหรับมิมแต่ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะชอบนะเพราะว่าผู้ชายจะชอบเครื่องหนักๆส่วนมิมจะชอบเครื่องที่มันไม่หนักมากแบบอย่างเงี้ยเบาอ่องเลยส่วนผู้ชายจะไม่ค่อยชอบรุ่นนี้นะเพราะว่ามันเบาเกินไปแล้วมิมเรียงลำดับความชอบมาเลยนะอันนี้อันดับที่หนึ่งอันนี้อันดับที่สองอันนี้อันดับที่สามตัวนี้ก็จะอธิบายยังไงเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้เป็นอันดับที่สี่ตัวนี้เป็นอันดับที่สี่มิมจะเอาไว้ใช้กับงานไอ้นี่งานมินิมอลจะสั่งงานมินิมอลได้ดีมากงานคือจะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่แตกอะเส้นเส้นไม่แตกเลยเพราะว่าเครื่องมันนุ่มอะเออมิมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะเพราะว่าตัวเอ่อสตรง stroke อะไรก็เท่าๆกับตัวอื่นแต่ว่าพอตอนที่มิมใช้ตัวเนี้ยในการสักมินิมอลแล้วมันนุ่มกว่าตัวอื่นอะเออมิมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ว่ามันนุ่มอะเออมันดีอะพูด <laughs> พูดไม่ถูกตัวนี้นะก็เอาไว้ใช้สำหรับงานมินิมอลอันนี้เดินเส้นอันนี้ลงเงาอันนี้ก็ทั้งเส้นทั้งเงาเลยสำหรับตัวนี้นะดีเหมือนกันแบบเส้นแน่นเลยอะแน่นแบบตุบๆเลยอะแต่ว่ามิมจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่แต่ชอบใช้นะเพราะว่าเนื้องานมันดีอะแต่ไม่ค่อยใช้ชอบใช้แต่ไม่ค่อยใช้เข้าใจไหมชอบใช้แต่ไม่ค่อยใช้เพราะว่าหัวมันใหญ่ถ้าสังเกตดีๆอะหัวแม่งเบลเลอร์เลยต่อให้ไม่พันไอ้นี่ข้างนอกอะก็ก็ใหญ่อยู่ดีแล้วทีเนี้ยมือมิมเล็กเห็นไหมว่ามิมจับทีนึงเนี่ยคือแบบจับไม่ครอบเลยอะมือมิมเล็กมิมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าก็ใช้ใช้บ้างแล้วก็ตัวนี้ ดีเหมือนกันตัวนี้เป็นตัวปรับ stroke ได้เป็นตัวที่ราคาแพงที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี่นะก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าที่ไม่ค่อยใช้ก็เพราะว่าหัวใหญ่นี่แหละเหมือนเหตุผลเดียวกันกับตัวเนี้ยแต่ว่าไออันเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่าพอมันปรับ stroke ได้ใช่ไหมบางงานน่ะมิมอยากให้ stroke มันยาวมิมก็ใช้ตัวนี้หรือบางงานที่ก็ไม่ได้ต้องการ stroke สั้นหรือยาวมิมก็ไปใช้ตัวอื่นมิมก็จะใช้ตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างอะไรเงี้ยส่วนมากจะใช้แค่สองตัวนี้นะสรุปให้ฟังนะตัวที่มิมชอบที่สุดในการเดินเส้นคือตัวนี้ตัวนี้มิมจะเอาไว้ลงเงานะตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ ห้าพันสองร้อย ตัวนี้ หกพันเก้าร้อย นะถ้าใครสนใจ add มาบ้านเขียว at I A M M I M แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเครื่องสักไร้สายนะในสต็อกตอนนี้มันจะมีแค่ไม่กี่แบบนะเพราะว่ามิมจะไม่ค่อยเอามาขายเอาง่ายๆขี้เกียจขายแต่ถ้าใครสนใจนะก็แจ้งแอดมินได้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดเพราะว่าผู้ชายจะชอบใช้นะตัวนี้จะมีแบตสองตัวให้ด้วยเอาง่ายๆถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดแบบว่าเป็นตัวเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งนะคอมเมนต์เอาไว้ก็ได้นะคอมเมนต์ง่ายๆว่าอันนี้คือตัวที่หนึ่งอันนี้ตัวที่สองอันนี้ตัวที่สามอันนี้ตัวที่สี่อันนี้ตัวที่ห้าอันนี้ตัวที่หกอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมิมจะมาทำคลิปแยกให้มิมไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องมากอ่ะเพราะว่ามันมีเยอะอ่ะมิมขี้เกียจทำ แต่ถ้าใครสนใจนะคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวมิมจะมาทำคลิปแยกให้ดูแล้วมิมก็จะมาพาสักให้ดูด้วยก็ได้นะสักแบบว่าเดินทรงเดินเส้นสักอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยเออว่าเนื้องานมันเป็นยังไงมันเหมาะกับการลงทุนไหมประมาณนี้นะแต่ว่ามิมจะบอกว่าเครื่องที่มิมใช้อยู่ตอนนี้ดีทุกเครื่องอ่ะดีดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะแบบโคตรคุ้มอ่ะซื้อตัวเดียวนะสักงานหนึ่งก็ได้ค่าเครื่องคืนแล้วพอได้เครื่องได้ค่าเครื่องคืนใช่ไหมที่เหลือก็เหมือนเป็นได้กำไรอ่ะเหมือนได้กำไรอ่ะแต่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ชอบใช้ใช่ไหมสักเอาไปสักงานนึงพอไปสักงานนึงเสร็จก็ไปขายต่อก็ขายต่อได้ราคาพอๆกันกับที่ซื้อมานั่นแหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราขายเป็นหรือเปล่านะถ้าเราขายไม่เป็นก็อาจจะได้ถูกหน่อยแต่ว่าไม่ต้องกังวลอ่ะเพราะว่าเราสักงานเดียวเราก็ได้คืนแล้วสีที่ชอบที่สุดคือสีนี้นะจริงๆมิมก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะได้แบตหลายตัวด้วยอันเนี้ยแต่ว่ามันจะเป็นแบตอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูมันเป็นแบตก้อนแต่ว่าแบตแม่งพังด้วยนะแบตมันเอ่อมิมได้แบตมามีมีแบตให้สามก้อนแต่ว่าแบตมันพังไปตัวนึงน่าจะเป็นแบตที่พังง่ายกว่าชาวบ้านเขานะตัวเนี้ยเพราะว่าตัวอื่นนะแบตยังไม่มีตัวไหนพังเลยตัวที่ใช้นานที่สุดตอนนี้นะจะเป็นรุ่นนี้แต่ไม่ใช่เครื่องนี้นะมิมปล่อยไปแล้วเครื่องที่มิมใช้นานที่สุดอะมีคนขอซื้อก็เลยขายไปมิมก็เลยซื้อตัวใหม่มารุ่นเนี้ยใช้นานที่สุดไม่เคยพังนะแบตแต่อันเนี้ยเพิ่งจะซื้อมาแป๊บเดียวแบตพังไปแล้วหนึ่งตัวนะแต่ว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มมาสักงานเดียวก็ได้ค่าเครื่องคืนแล้วตัวที่อึดที่สุดในการใช้งานก็ที่มิมใช้มานานๆก็น่าจะเป็นตัวนี้นะรุ่นเนี้ยแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ารับมาจากโรงงานไหนด้วยนะเพราะว่ารุ่นเนี้ยมันก็จะมี หลายโรงงานที่เขาทำอ่ะเออที่เขาทำแบบทำส่งอะไรอย่างเงี้ยบางคนทักมาบอกมิมว่ารุ่นเนี้ยที่ที่เขามีอ่ะไม่ได้ซื้อจากร้านมิมนะซื้อจากร้านอื่นรุ่นเนี้ยที่เขามีอ่ะแบบใช้แป๊บเดียวก็พังแล้วเออมันมันเป็นที่อะไรเหมือนจะมาเคลมกับมิมอะเอาง่ายๆแต่ว่ามิมมีข้อมูลของลูกค้าทุกคนนะจะมาเคลมมั่วๆไม่ได้นะประมาณนี้แต่ถ้าใครสนใจอยากจะดูรายละเอียดก็ทักบ้านเขียวมาได้หรือว่าถ้าใครอยากจะให้มิมมาทำคลิปเพิ่มเติมนะก็คอมเมนต์เอาไว้อันนี้ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกว่าอยากจะได้คลิปตัวไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวมิมจะมาทำให้ก่อนถ้ามีคนคอมเมนต์นะถ้าไม่มีก็จะไม่ทำหรอกเพราะว่าขี้เกียจทำเรื่องเครื่องอ่ะมันต้องมาแบบสักให้ดูด้วยอะไรด้วยเหนื่อยประมาณนี้นะประมาณนี้